สวัสดีครับ เจมส์ศักดิ์ แสงทองค้าแก๊สครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยแสงทองค้าแก๊ส
อยู่ที่
ปทุมครับ
เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
เพื่อนๆพี่ๆในค่าย
เพื่อพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เจมอายุ
15
สูงเท่าไหร่ครับ
170ได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53
มวยสไตล์อะไรครับ
58 มวยฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอกับเด่นพรเพชรเนาะไม่เคยต่อยกันเลย
ยังครับ
ครั้งแรกด้วยและศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือเนี่ยครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ตามสไตล์
ต่อยตามสไตล์ไปมีอะไรดีแก้ไขวุฒิเขาไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยที่นี่มา
ที่ช่อง 7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชาลีครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน้องมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
112
112วันนี้ต่อย114เนาะใหญ่ไปไหม
ใหญ่
แล้วเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
ผ่านครับ
มาผ่านเลยมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
2-3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50 ครั้ง
คนจังหวัด
ปทุมครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้ ขอให้โชคดีขอบคุณครับ